อยู่ในใจ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม พี่น้องแฟนเพจนะครับ
ทนบ่ไหวละน้อ
Andrew ครับมื้อนี้
โอ้โอ้
เราสิ
โอ้โอ้
พาไปหา
โอ
พระเอก
้ย
เรามีพระเอก
อยู่ไป
มา
ใจมัน
นี่พ่อมันสิมี
มาเยี่ยมมาหา เรามีศิลปินพระเอกชื่อดัง
ละสุดเอาสุดของหาเพิ่นเสีย
เราสิมาเกาะกระแสเพิ่น
ใจ
อันนี้คือคือคลิปหนึ่งนาที
ตัดสินใจ
อันนี้คือแปดนาทีขึ้นนะ
ลง
เบิ่งดูเป็นผู้ใดพี่น้อง
นี้
อันนี้คือ
ครับ
ของผู้กับผู้ติดตามหมื่นสี่
ว่าเล่นนอ
ใน YouTube ผู้ก็ได้เงิน YouTube เดือนละห้าพันหกพันได้บ่
โอ้ยนอ
มันอยู่น้ำเฮาดูทายบ่มื้อละสามสิบสี่คลิป
แต่ว่า อันเราเฮ็ดนำขอดนี่
ละ
น้อยเนาะ
ขอดนี่มันเป็นเพจนะ
นา
แม่นบ่แต่ว่าส่วนมากเพจสิได้ซ่ากว่า YouTube
พอได้ไปนั่งเอ่ย
เพราะว่าเพจนี่ต้องผู้ติดตามห้าพันขึ้นได้บ่
ปราสาทต้นเรื่องขาโพง
แม่น
ผู้ติดตามห้าพันขึ้นจังสิได้เงินแต่ว่า YouTube เนี่ย
ท้องสวนก็นั่งรถบ่มีรถมีสอบ
แม่น
ผู้ติดตามพันหนึ่ง
แม่นพันหนึ่งเฮาก็ได้เงินแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็ใจหอบขึ้นน้ำนั่งผู้ความสา
อยู่แต่เฮาถ่ายคลิปมานี่ เฮาถ่ายคลิปเวลาพ่อบ่จังซี่นะพ่อ
พระธิดาไอ้ข้ามคนงาม นางป่าบาบ่อา
อันแตะกอนได้เดือนละสองหมื่นหมื่นกว่า
เวลาหน้าทั้งหลาย
แม่นพ่อเห็นอ้ายเราเฮ็ดอยู่
พระยาพระองค์ ตามที่ตัวเรา ให้พวกเจ้าเอาของฝากของตอนไปฝากพระธิดาไอ้ครับ พวกเจ้าเห็น
เฮ็ดหยัง
เอา
คนงามตา
ผู้ผู้ใดภาษาอังกฤษเด้อ
<laughs> เฮ็ดหยัง
ผู้ใดภาษาอังกฤษส่ง
เอา
สิเฮ็ดส่งพิณให้ลุงเด้อผู้ใดภาษาอังกฤษ
ขอเดชะพระยาพระองค์ มองฉันว่าไม่ขอดเห็นมาแล้ว
อ๋อ <clears throat> กำลังอั่น
พระธิดาไอ้คำทรงสวยสดงดงาม
อันนี้นะครับให้พ่อเคียวนะครับ
สมคำสาคำลืออีหลีพระยาค่ะมองฉันรับรองว่าหากพระองค์ได้เห็นพระองค์เห็นแล้ว
ของลุงเหลือแต่ถ่ายคลิปได้ลุงนี่
เออ
ป่าต้องติดพระไทยแน่นอนพระยา
เหลือเหลือหน่อย
คลิปเราบ่ถึงแปด
ค่ะพระองค์ เมียนอยู่ดอกพระองค์เอ้ย
ๆแม่นครับ
นี่แม่งเฮานี่แม่
นี่ลุงของ ของลุงเหลือหน่อยๆแล้ว
กำลัง อั่น
ของเฮามันต้องพูด
ฮอดพระไทยได้
เบิ่ง YouTube นะครับผม คุยกันเกี่ยวกับเรื่อง
เหลือเหลือสามเหลือสามร้อยนาทีลุง
อ่าการเฮ็ดช่องนะครับผม ก็ได้พระเอกฟลุ๊คนะครับผมมา
แม่นลุง
มา มา มาแบบมาช่วย
ไล่สดก็ได้ลุงไล่สดก็ได้
นะครับมาให้คำแนะนำเพราะว่าเพิ่นก็
ไล่สดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนว่าเวลามันพอเลยนะลุง
ตัวเราก็คงศีรษะไปแล้ว
เว้าง่ายง่ายก็คือประสบความสำเร็จ
นี่
เพราะว่า
ใน
ทุกอย่างคือของ
ตัวเรา
ในด้าน YouTube
ของลุงครบเบิดแล้ว
กิน
นะครับมา
เหลือ
บ่ได้
ก่อน
แต่เวลาคลิป
นอนบ่หลับ
นะครับ
แม่งเฮาเฮาผู้ติดตามบ่ถึง
ขึ้นนอนตั้งแต่พระธิดาไอ้ครับ
เดี๋ยวได้พ่อของพ่อ
เออ <laughs>
เหลือลุงของลุงเหลือเหลือหน่อยๆก็สั่งได้เลยได้เลยลุงลุงถ่ายคลิปไปเรื่อยๆเลย
นี่เพิ่นมา
เดี๋ยวนี้คือเขาเขาบ่ทันละใช้อีหยังยากจังซี่นะลุง เขาถ่ายแต่ถ่ายคลิป นี่ลุงลุงเข้าตัวนี้แล้วลุงลุงเบิ่งเลยเวลาลุงถ่ายคลิปลุงเข้าตัวนี้แล้วลุงเบิ่งเนี่ย
สายตา
ว่ากดมา
คลิปสั้นบ่อืดเดี๋ยวเฮาตัดลงก็ได้บ่อืด
ได้อยู่พ่อ
หลาย
หรือว่าพ่อสิตัดคลิปแบบศิลปินร้องเพลงก็ได้ถ่ายลงเรื่อยๆถ่ายลงเรื่อยๆให้เวลามันครบ
มันบ่ติดลิขสิทธิ์บ่เพลง
ติดก็บ่เป็นหยังพ่อเพราะว่าเรายังเราไม่สามารถสร้างรายได้ได้จนกว่าเวลามันจะครบ
ไปไสพ่อ
สมมติเวลาเขา
จักว่ะ
จังหวะ
ครบแล้วเขาจะไปลบที่หลัง
อะไรนะ
ลบที่หลังได้
เนสกาแฟ
ซอกก้นลังนี่
โอ้ เหลืออยู่ติ
มันเหลืออยู่เว้ย
<laughs>
ถ่ายเรื่อยๆเลยลุงถ่ายเรื่อยๆเลย
ถ่ายเรื่อยๆแม่นบ่
แม่นเพราะว่าคนที่อยู่ต่างประเทศส่วนมาก สิมาเบิ่งคลิปช่วงตีสามตีสี่เอ้า
แม่น
สวัสดี กำลังเฮ็ด YouTube อยู่พ่อ
เออเฮ็ดไปเฮ็ดไปลูก
มัน
เมื่อยเฮ็ด
ดังแท้บ่นี่
เนี่ยเอาดังจริงดังจริง
เฮ้ย ไหนได้เบิ่งไหน
ของพี่ก็ ก็เหลือเหลือแค่ห้าสิบเหรียญก็ได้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 
อ่า
เงินสิเขาทุกวัน
แต่ว่าผู้ติดตามขึ้นซุมื้อมื้อละสองสามคนอยู่
แม่นบอกเอาสะสมไปเรื่อย
แม่นครับ
ได้ครบห้าร้อยห้าร้อยแล้วเอาถ่ายคลิปไปเรื่อยไปเรื่อย
ก็ต้อง ก็ต้องสะสมไปเรื่อยๆนะครับผม
เที่ยละแปดนาทีแห่งดีพ่อ
เอาก็เฮ็ดแปดนาทีนั่นล่ะ
แม่นพ่อ